สวัสดีครับผมต้นฮัก กกอกนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ น้ำนะครับยังสูงอยู่นะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับสูงมากเลยนะครับตอนนี้
โอ้ผมว่าอยู่แอร์คือบ่เย็น <laughs> เริ่มปิดกระจก
อืมเนี่ยครับ นะครับก็ดูข้างหน้านะครับ เอฟ ซี นะ น้ำยัง ขังอยู่เลยนะครับตอนนี้นะนี่นะครับน้ำยังขังอยู่เลยนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี โอ้น้ำเยอะอยู่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่นะครับ นะนี่น้ำลดลงไปบ้างแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ครับน้ำยังขังอยู่เลยนะครับ นี่ครับนี่ น้ำยังท่วมสูงเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน หมู่บ้านนะครับนี่เป็นหมู่บ้านเกิงนะครับนะ นะครับ
อืมเสาไฟหักเลย
นะครับ เอฟ ซี นะครับ ดูนะครับ เอฟ ซี ขนาดเสาไฟนะครับยังจะโค่นเลยนะครับถ้าไม่มีเสาไฟอีกต้นหนึ่ง รองรับไว้นะครับ เสาไฟอาจจะโค่นได้นะครับนะนี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเสาไฟถ้าไม่มีเสาไฟอีกต้นหนึ่งค้ำไว้นะครับเสาไฟอาจจะโค่นได้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน นะครับก็เป็นบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ นะครับนี่นะ น้ำยังสูงอยู่นะครับ เอฟ ซี นะ นี่ขนาดน้ำลดลงไปบ้างแล้วนะครับ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้เลยนะครับ นี่ครับพอคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูบรรยาบรรยากาศต่อไปนะครับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ